อะ เอ่อเรนโบว์แดชเธอเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ฉันไม่เป็นอะไร โอ้ยฉันตื่นเต้นจังเลย เอ่อเรนโบว์แดชเธอตื่นเต้นเรื่องอะไรเหรอ เธอบอกฉันได้ไหม โอ้ได้สิ เอ่อคือตอนนี้เขากำลังรับสมัครเข้ากลุ่มวันเดอร์บอลอยู่น่ะ แล้วฉันก็อยากจะเข้ามามากเลย แต่ว่าต้องมีบททดสอบ เธอต้องไปทดสอบที่แคทเทอรอสเออไม่สิ ที่แคทเทอรอสนั่นแหละ แต่ที่แคทเทอรอสคอสเดล อืม เธอดีใจกับฉันไหมอ๋อยินดีด้วยนะจ๊ะ ว่าแต่เธอบอกเพื่อนๆกับคนอื่นๆหรือยัง ยัง งั้นเธอพาฉันไปบอกหน่อยสิ ได้จ้า เอ๊ะ แองเจิลเธอกินอาหารรอฉันก่อนนะจ๊ะ จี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  ก็อาหารก็อยู่ตรงนั้นไง ฉันก็เตรียมไว้ให้แล้ว เธออย่างงอนสิฟลัตเตอร์ชายไปกันได้แล้วอาจ้า ไปก่อนนะจ๊ะแองเจิล จีจีจี ทิ้งฉันอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ไม่ยุติธรรมณห้องสมุดที่โพนี่วิว ว้าว ว้าว เธอแล้วฉันขอโทษทีนะ เออ ฉันไม่ได้เป็นอะไร ฉันสบายดีนะเธอไม่ต้องห่วงฉันหรอก เออเรนโบว์แดช เธอทำไมเธอบินมาเร็วจังเลย ฟลัตเตอร์ชายบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าเรนโบว์แดชเขาตื่นเต้นอะไรกัน เออก็ได้จ้ะคือว่าเออฟลัตเตอร์ชายเธอไม่ต้องบอกก็ได้นะ เออคือ เขาอะกำลังเปิดรับสมัครเข้ากลุ่มวันเดอร์บอลอยู่น่ะฉันก็เลยดีใจมากๆเลย แต่ว่าต้องไป แต่ต้องไป ทดสอบกำลังปีกและศักยภาพที่แคทอลิคาสเดลน่ะ จริงเหรอ ฉันดีใจกับเธอด้วยนะ ขอบคุณ ฉันก็ดีใจกับเธอด้วยนะ แล้วพิกกี้พายล่ะรู้ยัง ฉันยังไม่ได้บอกเลย รู้แล้ว โอ๊ย ไปได้ไงเนี่ย นั่นน่ะสิจ้ามาได้ไงเนี่ย พิกกี้พายเธอหายตัวมันอย่างนั้นเหรอ เอ้ย เธอบินมาอย่างนั้นเหรอเนี่ย เปล่า ตอนแรกน่ะฉันกำลังจะไปหาทไวไลท์ที่ห้องสมุดนี่แหละ แต่ว่าฉันเผลอได้ยินเรนโบว์แดชบอกน่ะ แล้วฉันก็เลยแอบฟังอยู่ข้างนอก แล้วฉันก็เลยวิ่งทะลุเข้ามาเลย แล้วเธอจะไปตอนไหนอะเรนโบว์แดช ฉันเหรอ ฉันน่ะก็จะไปตอน ตอนนี้แหละ ฮะ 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 ตอนนี้ได้เหรอ ใช่ แล้วเธอจองแล้วเธอจองตั๋วรถไฟแล้วเหรอจ๊ะ จองแล้วสิ งั้นก็เดินทางในสวัสดิภาพนะ งั้นฉันขอไปเย็บเสื้อต่อละ อืม งั้นฉันขอไปให้อาหารแองเจิลนะจ๊ะเดินทางด้วยสวัสดิภาพนะ ฉันขอไปทำขนมเค้กนะเดินทางด้วยสวัสดิภาพนะจ๊ะ ขอโทษทีนะคะ เมื่อกี้กล้องลมนะ ไงก็ไม่เป็นไรเนาะงั้นก็มาดูกันต่อเลย งั้นก็เดินทางด้วยสวัสดิภาพเหมือนกันนะจ๊ะแล้วฉันขอไปอ่านหนังสือต่อ เออ ขอโทษทีจ้ะ <laughs> โอเคงั้นฉันไปละณที่แคทลอตคลาสเดล โห เขาจะถึงแล้วสินะ นี่แน่ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวก็ตบ เดี๋ยวก็ตบให้สลบกลางอากาศเลย นี่แน่ อ๋อเธอพวกเธอใจเย็นกันสิมันไม่เย็นแล้วอะฮะ อยู่ดีดี อ่ะ อยู่ดีก็ได้ อะไรทุกคน ประจำที่ เออเขาจะเรียกแล้วสินะ เออขอโทษทีนะที่มาแซงอ่ะ เออไม่เป็นไรหรอกว่าแต่เธอชื่อว่าอะไรวะ เธอชื่อว่าเซอร์เฟรชแล้วเธอล่ะชื่อว่าอะไร เธอชื่อว่าเรเบอร์แดชแล้วเธอเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย ฉันเป็นผู้หญิง เธอล่ะ ฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน อ๋อยินดีที่ได้รู้จัก จ้าขอโทษที เอาล่ะสองคนนั้นอย่าเพิ่งคุยกัน ค่ะ ค่ะ นี่รู้ไหมทุกคน การที่จะได้เป็นกลุ่ม เข้ากลุ่มวันเดอร์บอลน่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ พวกเธอทั้งห้าคนแน่ใจแล้วเหรอว่า อยากจะเข้ากลุ่มเดียวกับกลุ่มวันเดอร์บอล ไหนไอตัวม่วง เธอชื่ออะไร เออเออ การที่จะเป็นอยู่ในกลุ่มวันเดอร์บอลที่แกล้ง ที่ แข็งแกร่งกล้าหาญและไม่เอออา เออ เออเรโบชัยครับ ดีมาก เธอล่ะชื่ออะไร บอกฉันมาสิว่าเธอชื่อว่าอะไร Orange ค่ะ เธอล่ะ ซิตี้ไวท์ค่ะ เสียงพูดอ่ะคนที่เข้มเข้มแข็ง และไม่อ่อนโยน พูดไหม ซิตี้ไวท์ค่ะ เก่งมาก เธอล่ะชื่ออะไร ฉันชื่อว่าซัสเซอร์เฟรชค่ะ เก่งมาก เสียงควรที่จะพูดอย่างนี้สิถึงจะเข้าถึงควรที่จะได้เข้ากลุ่มวันเดอร์บอลไม่ใช่เสียงหน่อมแนมอย่างพวกเธอสองคน ฮะ เออ พวกเราขอโทษค่ะ ให้มันเข้มแข็งกว่านี้ พวกเราขอโทษค่ะ เก่งมาก แล้วเธอล่ะคนสุดท้าย เธอชื่ออะไร เรโบแดชค่ะ ดีมาก อาล่ะบททดสอบแรก ก็คือ การใช้ การใช้ศักยภาพในการใช้ปีกที่เร็วเหนือแสง ต้อง วิ่งผ่านหน้าฉัน โดยที่ฉันจะใช้ นาฬิกาจับเวลา ใครทำนาฬิใครใครทำเวลาน้อยที่สุด คนนั้นเป็นผู้ชนะในการทดสอบแรก เข้าใจไหมทุกคน เข้าใจค่ะ ดีมาก คนแรกเรนโบว์ชาย มาสิ ครับ ต้องบินเร็วที่สุด เข้าใจไหม ครับ อะระ พร้อมนะ ครับ ไป ยังไม่เร็วพอ สามสิบห้าจุดห้า วิ ต่อคนต่อไป ไป สองนาที นี่บินหรือว่ามันกินอาหารกันแน่เนี่ย เอ้ย คนต่อไป บินให้เร็วนะ เพื่อนเธอนี่บินอย่างหน่อมแนมมาก ค่ะ ไป จึ้ง ดีมาก ยี่สิบเก้าจุดห้า วิ คนต่อไป เออ ซัสเซอร์แฟชยังไม่ต้องออกมา ค่ะเรเวลชออกมา เออค่ะ บินนะ พร้อมใช่ไหม พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป ปิ้ง โอ้โห ดีมาก สามวินาที ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คนสุดท้ายซัสเซอร์แฟลช เดี๋ยวจะทำให้เต็มที่ค่ะ ดีมาก เธอควรที่กล้าหาญกว่านี้ เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เอาละพร้อมใช่ไหม ค่ะ ไป หนึ่งวินาที ปรบมือ เธอเก่งมาก เธอเก่งมากซัสเซอร์แฟลช ฉันขอยอมรับเธอ เออ เออลุกขึ้นเถอะค่ะ เราควรที่จะเคารพท่านมากกว่า ขอบใจ เอาละบททดสอบสุดท้าย ในการ ทำ Sweet Rainbow ภายใน สามสิบ วินาที จิ๊บจอยค่ะ เธอคิดว่าเธอมั่นใจแล้วจะทำได้เหรอเรนโบว์แดช มั่นใจอย่างแน่นอนค่ะ ดีมาก งั้นเธอก็เป็นคนแรกเลย ส่วนในพวกนั้นน่ะ ฉันคิดไว้แล้วว่าพวกเธอต้องไม่อยากลงแข่งอีก เออ กลับไปได้แล้ว เออค่ะ เรนโบว์แดชเธอมั่นใจใช่ไหม มั่นใจค่ะ ดีมาก งั้นก็ทำเลย พร้อมใช่ไหม พร้อมค่ะ ไป ฉันต้องทำได้ ฉันต้องทำได้ บึง โอ้ เท่าไหร่หรอคะ สิบเก้าจุดเจ็ดจุดห้าโอ้ เยี่ยมยอดพ่อ เก่งมาก นี่แหละคนที่จะได้เป็น อยู่ในกลุ่ม Wonderbolt ขอบคุณค่ะ คนสุดท้าย Sensor Fresh เธอต้องทำให้ดี เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ ละ พร้อม ไป ฉันทำให้ดีกว่า Rainbow Dash บึง โห เท่าไหร่คะ มหัศจรรย์ห้าจุด ห้าจุดเจ็ดห้าวินาที โอ้ ขอบคุณค่ะ นี่ฉันไม่ได้มอใช่ไหม นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เธอเป็นคนที่ควรที่อยู่ในกลุ่ม Wonderbolt ที่สุด ฮะเป็นไปได้ยังไง เอาล่ะ ตอนเย็นมาดูคะแนนแล้วกันว่าใครคนที่ได้ เข้าไปอยู่ในกลุ่ม Wonderbolt แค่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ จะได้เป็นตัวสำรองของกลุ่ม Wonderbolt แล้วกัน ดีใจด้วยอ๋อ ฉันกลัวฉันไม่ได้จังเลยอ่ะ เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะ